กราบสวัสดีท่านผู้ปกครองที่เคารพนะคะ และลูกศิษย์ครูแจ่มระดับชั้นป .สาม นะลูก อ่าวันนี้เราก็มาเจอกันเช่นเคยนะ คิดถึงไหมครูคิดถึงเธอเนี่ย คิดถึงแล้ววันนี้เราก็ต้อง ทำคลิปในวิชาประวัติศาสตร์นะลูกนะ ประวัติศาสตร์ในชั้นป .สาม นะคะ เนื้อหาก็คือเรื่อง หน่วยการเรียนรู้ที่สามการตั้งถิ่นฐานและการดำเนินชีวิตและวัฒนธรรมของชุมชนนะคะอ่าดูต่อไปเลยลูกตั้งใจฟังนิดนึงนะอดทนอดทนไม่ยากแต่ต้องตั้งใจฟังนะคะต้องมีสมาธิในการฟังด้วย อ่ะทีนี้ต่อเลยนะคะสองขนบธรรมเนียมและประเพณีวัฒนธรรมของชุมชนนะคะไปเร็วนิดนึง อ่ะทีนี้ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมนะคะ ก็คือปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการเกิดขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชนมีอะไรบ้างคะได้แก่ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ ปัจจัยทางสังคมเหมือนเดิมนะคะอ่ามีสองปัจจัยนี้แหละเป็นหลักนะคะ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์แล้วก็ปัจจัยทางสังคมนะคะ อ่าทีนี้เป็นสิ่งที่แสดงถึงความเจริญงอกงาม เป็นผลมาจากพฤติกรรมของมนุษย์ ในสังคมที่ปฏิบัติและสืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนะคะอ่า อันนี้ปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะคะอ่าแยกเป็นสรุปมาให้แยกเป็น ส่วนของแต่ละปัจจัยนะคะ ในอดีตชุมชนส่วนใหญ่มัก ตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้แม่น้ำลำคลองเห็นไหมคะปัจจัยทางภูมิศาสตร์เออทีนี้นักเรียนดูเออช่วงที่คุณครูพูดอยู่เนี่ยนักเรียนก็เห็นข่าวใช่ไหม อยู่ใกล้แม่น้ำลำคลองตอนนี้ไม่รู้ใกล้แม่น้ำลำคลองรู้ว่าพื้นทางภาคอีสานเนี่ยดูไหมแถวลพบุรีแถว เขื่อนต่างๆเนี่ยก็เอามาอยู่นะมันเยอะฝนตกฝนตกด้วยแล้วก็ในช่วงที่น้ำเขื่อนมันก็เยอะอยู่แล้วฝนตกลงมามันต้องเจอปัญหาน้ำท่วมท่วมเยอะเลยนะลูก ท่วมเยอะเลยตอนนี้ประสบ อุทกภัยอยู่นะคะท่วม เอ่อพื้นที่ท้องนาท้องไร่หมดเลยไม่รู้ข้าวอยู่ตรงไหนเป็นทะเลเป็นทะเลหมดเลยนะ อ่ะทีนี้ การสร้างบ้านเรือนในสมัยนั้นจึงจำเป็นต้องสร้างอย่างเหมาะสมตามสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยนะคะ อ่ะทีนี้มีอะไรบ้างเช่น อ่ะนักเรียนดูบ้านบ้านสมัยก่อนเสาสูงเลยนะเนี่ยเออสมัยก่อนใช่ไหม เราก็ยกเสา สร้างบ้านให้มีใต้ถุนสูงเพื่อป้องกันน้ำท่วมนะคะแต่ปัจจุบันเนี้ย ในขณะที่ครูอัดคลิปอยู่เนี่ยนะนักเรียนฝนก็จะตกเนี่ยนะฝนก็จะตกอีก นะคะไม่ใช่ท่วมธรรมดานักเรียนท่วมเยอะเลยนะคะ เสาสูงนี้ก็เอาไม่อยู่นะเพราะฉะนั้นต้องต้องปรับสภาพให้เข้ากับ เหตุการณ์ปัจจุบันปัจจุบันนะคะ แล้วก็ต้องรู้ ต้องรู้ด้วยว่าของอะไรที่เป็นอันตรายที่พังเนี่ยนะมันมาโดยไม่รู้ตัว แล้วก็มีน้ำน้ำป่าด้วยนะคะน้ำป่าเป็นน้ำที่น่ากลัวมันมันพรากชีวิตคนไปด้วยนะคะอันนี้เกิดการเรียนรู้เพราะว่าสิบปีกว่าจะเจอนะ สิบปีผมจะเจอปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นักเรียนท่วม ที่โรงเรียนก็ท่วมหมดเลยท่วมนะคะเดินไม่ได้เลยตอนนั้นท่วมเยอะ นี่แหละพออีกสิบปีมาอีก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกเพราะฉะนั้น ทางอุทกภัยนี้ต้องต้องระมัดระวังให้มากที่สุดเลยนะคะอันนี้ปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะลูก อ่ะทีนี้นักเรียนดูนะ เรือนแพที่มีที่อยู่อาศัยของชุมชนที่อยู่ริมน้ำอันนี้มันเป็นพื้นเพ ที่อยู่ริมน้ำนะมีอาชีพทำการประมง นะเลี้ยงปลาในกระชังอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่กรรมวิธีของคนที่อยู่ริมน้ำ นะคะ มีเรือบางคนก็อยู่ในเรือเห็นไหมคะมีหลังคานะแล้วแต่ ชุมชนที่อยู่ริมน้ำว่ามี การทำมาหากินก็เกี่ยวกับการประมงแน่นอนนะคะอันนี้ปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะลูกนะ อ่ะไปเลยทีนี้ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ นอกจากนี้ยังมีก่อให้เกิดประเพณีนักเรียนดูและวัฒนธรรมเช่น จะมีประเพณีวัฒนธรรมเกี่ยวกับการดูแลต้นไม้รักษาป่าไม้แล้วก็ และแหล่งน้ำอ่านักเรียนดูรูปนะคะทำไมมีพระสงฆ์ด้วยเขาเรียกว่าบวชป่าใช่ไหมบวชต้นไม้ บวชต้นไม้นี่ก็คือเอาผ้าจีวรพระพระพุทธพระสงฆ์นี่แหละมาพันไว้เพราะว่าต้นไม้เนี่ยมีอายุนานนะลูกนะมีอายุนานมาก สี่สิบห้าสิบปีก็ก็ต้องเอาผ้า จีวรพระเนี่ยมาบวชต้นไม้ไว้ให้ให้คนเกิดจิตสำนึก ถ้าใครจะมาตัดไปทำบ้านหรือตัดไปขายอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ แต่ว่าต้นไม้นี่ได้บวชแล้วมีเจ้าของมีมีอะไรอะ ป่าสงวนเพราะว่าเขาจะรักษาธรรมชาติไว้ด้วยระบบนิเวศตอนนี้นะบางคนตัดไม้ทำลายป่านักเรียนตัดอย่างเดียวไม่มีการปลูกเลย นะคะน้ำก็เลยท่วมเห็นไหม เออระบบนิเวศก็ไม่มีเห็นไหมคะการตัดต้นไม้เนี่ยต้องปลูกป่าทดแทนด้วยนะคะอันนี้ก็ขอฝากไว้นะลูกนะ ต่อไปปัจจัยทางสังคมเป็นอะไรบ้างคะคนในอดีตส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักนะคะจึงมีความผูกพันกับธรรมชาติอ่านักเรียนดู อ่าสมัยก่อนก็ใช้ชีวิต โคโคคือวัวใช่ไหมควายอะไรเงี้ย เนี่ยก็ไถนานักเรียนสมัยก่อนสมัยกูแจมกูแจมได้สัมผัสนะ อ่าไถนา ไถ เนี่ยการไถนาวิถีชีวิตของสมัยก่อนนะลูกนะพอไถนาเสร็จอันนี้คือการไถไถแล้วก็คลาดนะเอาต้นหญ้าอะไรออกเนี่ยแล้วก็ก็ทำมันเป็นขี้เลนขี้โคลนแล้วก็ทำนาหวานนาดำแล้วก็ว่าไป ทางซ้ายมือก็เป็นผลผลิตที่ชาวนาก็เกี่ยวข้าวใช่ไหมคะ เกี่ยวข้าวก็ก็ช่วยกันลงแขกเกี่ยวข้าวเนี่ยก็ช่วยกัน วันนี้บ้านของคนนี้อีกบ้านไปของคนนี้เหมือนกันไปนะคะโดยไม่ต้องจ้าง นะเขาเรียกว่าลงแขกเกี่ยวข้าวช่วยกัน มีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะก็สร้างความสามัคคีงานก็ได้สำเร็จไปตามที่ทุกคนในชุมชนที่เขาวางระเบียบและระบบไว้นะคะ อ่าทีนี้ปัจจัยทางสังคมนะลูก การสร้างสรรค์ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมนะคะ ได้รับอิทธิพลมาจากปัจจัยดังกล่าวเช่นอะไรบ้างคะ อ่าชุมชน มีการประกอบอาชีพทำนา ทำนาที่ครูให้เห็นเมื่อกี้และพิธีกรรมความเชื่อที่ เกี่ยวกับข้าวข้าวนี่สำคัญนะนักเรียนนะข้าวที่เรากินทุกวันเนี่ยเราต้องกินให้หมดกิน กินอย่างดีกินอย่างประหยัดนะ กินอย่างมีคุณค่าเลยเพราะว่าข้าวเนี่ยคนโบราณเนี่ยก็ไม่ทิ้งเลยนะไม่ทิ้ง นะก็ไม่ทิ้งเลยกินถ้าเราตักมาเนี่ยนักเรียนตักมาเราทานแค่ไหนเราก็ควรจะกำหนดตัวเองโดยปริมาณนะคะ รับประทานอาหารข้าวให้หมดจานไม่ทิ้งข้าวนะ เพราะฉะนั้นข้าวคนโบราณเนี่ยก็ถือมากเลยมีพ่อแม่โพสพอะไรก็ทำ ทำขวัญข้าวทำอะไรวิถีชีวิตนะคะคนโบราณเนี่ยก็วางกฎระเบียบไว้ตามวัฒนธรรมและประเพณีของแต่ละท้องถิ่นนะลูกนะ ดูรูปนะอ่าต่อไป ปัจจัยทางสังคมอีก อ่าพิธีทำขวัญข้าวที่ครูพูดเมื่อกี้เป็นการบูชาพระแม่โพสพนะ เพื่อให้ข้าวงอกงามอุดมสมบูรณ์แต่ละปีใช่ไหมคะอ่าสิ่งเหล่านี้เรามองไม่เห็นแต่ว่า เหมือนกับเราสร้างความมั่น ความเชื่อให้ตัวเองนะสร้างความเชื่อมีความสุข ทำแล้วนาข้าวก็ได้ผลผลิตที่ดีข้าวก็สวยนะ ไม่มีสิ่งอุปสรรคต่างๆใช่ไหมคะ ทำให้ข้าวเนี่ยเจริญงอกงามอุดมสมบูรณ์นะ เรียนดูภาพนะเนี่ยสมัยโบราณก็ต้องนะ เพื่อให้คนที่มีอาชีพทำนามีความมั่นคง มีความศรัทธาในอาชีพของตัวเองนะคะ อ่าต่อไปวัฒนธรรมในสังคมไทย อ่าวัฒนธรรมสังคมไทยความเหมือนและความแตกต่างทางวัฒนธรรม ของชุมชนนะคะ อ่าทีนี้ วัฒนธรรมในแต่ละชุมชนจะมีความคล้ายคลึงและแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับอะไรบ้างคะอ่าดู อ่าแต่ละภูมิภาคของประเทศ สภาพภูมิอากาศ สิ่งแวดล้อม การดำเนินชีวิตของแต่ละชุมชน สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนในชุมชนนั้นๆนะสภาพแต่ละอย่างนะภูมิภาคภูมิอากาศสิ่งแวดล้อม แล้วก็การดำเนินชีวิตของแต่ละชุมชนขึ้นอยู่กับวิถีชีวิตนี่สำคัญนะคะ อ่า ภาคเหนือเป็นไงด้านภาษาด้านอาหารประเพณีศาสนาและก็ความเชื่อเราดูหลักสำคัญไปก่อนนะคะอ่ะภาษาเป็นไงภาษาล้านนาโดยมีสำเนียงแตกต่างกัน ตามแต่ละพื้นที่อ่ะอาหารเป็นไงลูก อาหารพื้นเมืองไม่ไรไส้อั่วแกงโอ๊ะน้ำพริกอ่องแคบหมูเมื่อก่อนคุณครูให้ดูรูปไปแล้วนะอันนี้ครูก็ เท้าความนิดหนึ่งแล้วมีบายศรีสู่ขวัญ แก่แขกที่มาหานะคะ ต่อไปศาสนาหรือความเชื่อส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนา นับถือผีหรือผีบรรพบุรุษ ผีเจ้าที่เจ้าทางและพิธีเลี้ยงผีปู่และย่านะคะดูรูปประกอบนิดนึง อ่าด้านประเพณีอ่าประเพณีสงกรานต์อย่างสงกรานต์เนี่ยเป็นประเพณีที่เป็นระดับของมีทุกจังหวัดนะทุกภาคแต่ว่าประเพณีของภาคเหนือเนี่ย ประเพณีสงกรานต์ในช่วง สิบสามถึงสิบเจ็ด ของทุกปีภาคเหนือทำอะไรบ้างคะอ่านักเรียนดูนะ วันที่สิบสาม เป็นวันสังขาร วันสังขารล่อง นะถือสิ้นสุดของปี มีการยิงปืนจุดประทัด นะคะสิ่งที่ไม่ดีทำความสะอาดต่างๆนะคำว่าสิ่งที่ไม่ดีนี่ให้มันไปซะอ่าสำหรับวันที่สิบสองไอ้วันที่สิบสี่ใช่ไหมลูกสิบสี่เมษาหรือเขาเรียกวันเนาวันเนานะบางทีเขาตอบคำถามบางทีเขาก็มาถามนะวันที่สิบสี่เราเรียกอย่างหนึ่งว่าวันเนา จัดเตรียมอาหารแล้วก็ถวายเครื่องไทยทานนะคะทำบุญอุทิศส่วนกุศล นะคะ ตามประเพณีวันที่สิบห้าเมษา วันพระยาวันถวาย ถวายขันข้าวถวายตุง สงน้ำพระนะคะวันนี้สิบห้านะลูกต่อไปสิบหก สิบเจ็ด วันปากผีสิบหก สิบเจ็ดเมษาเขาเรียกวันปากผีไสยศาสตร์แล้วก็สะเดาะ อันนี้คือประเพณีทางภาคเหนือนะคะ ประเพณีบวชลูกแก้วอ่ะอันนี้บวชเฉพาะคือเด็กผู้ชายนะ บวชลูกแก้ว การบรรพชาชาวเหนือแตกต่าง แต่งกายเลียนแบบเจ้าชายสิทธัตถะลูกแก้ว อ่าลูกแก้วผู้เด็กผู้ชายเนี่ยมักจะขี่ม้าหรือขี่ช้างและแก่ฐานะนะถ้าคนร่ำรวยก็ก็แต่งสวยแต่งโอ้ย แต่งตัวองค์ทรงเครื่องขึ้นอยู่กับฐานะด้วยนักเรียนแต่ง ของใช้ของอะไรเนี่ยเหมือนกับแข่งขันกันน่ะคือใครทำทำดีก็หมายความว่าทำบุญดีก็ได้บุญเยอะ เป็นการใครมีลูกมีเด็กผู้ชายบวชเป็นลูกแก้วเนี่ยแสดงว่า อุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วได้ขึ้นสวรรค์ใช่ไหมคะ อ่าของอย่างนี้ ถ้ามีลูกชายได้บวชเขาก็เป็นบุญน่ะ อย่างคนไทยเราก็เหมือนกันถ้ามีผู้ชายบุญบรรพชาเนี่ยก็แสดงว่า ได้บุญ สำหรับประเพณีบวชลูกแก้วนี้ก็ทางภาคเหนือเนี่ยเขาถือ สร้างความกตัญญูไว้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วบางทีก็ใช้ขี่ม้าขี่ช้างแล้วแต่สะดวกนะคะ อ่าทีนี้ ภาคเหนือ อ่านักเรียนดูเอออันนี้ก็คือประเพณีทานตุง ทานตุงเห็นไหม ทานตุงไม่เท่ากันเห็นปะทานตุงอ่าแสดงว่าสร้างความกตัญญูให้ผู้ที่ได้ล่วงลับไปแล้วได้ขึ้นสวรรค์เอาตุงยาวสูงก็ได้ขึ้นมีบุญเยอะแล้วก็ว่ากันไปแล้วแต่ความศรัทธา ความศรัทธาของชาว ภาคเหนือนะคะ อ่าสถานที่ตุงก็ทำสวยนักเรียนมีลวดลายไปในตัวนะคะเขาทำเก่งมากเลยอันนี้เรียกว่าประเพณีทานตุงนะ อุทิศส่วนกุศลให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วทำแล้วก็ตัวเราเองก็มีความสุขด้วยนะคะ มีความสุขไปด้าน ด้านศาสนาตามประเพณีทานตุงนะลูกนะ ดูรูปเสร็จต่อไปภาคเหนืออีกประเพณีบวชลูกแก้วเมื่อกี้ครูพูดไปแล้วนักเรียนก็ดูรูปเห็นไหมคะ เออแต่งหน้าแต่งตาปากด้วยนะ มีดอกไม้มีอะไรดูอลังการงานสร้างเลยนะบางทีก็ขี่คอ ขี่ช้างขี่ม้านะแล้วแต่ก็จะจัด ประเพณีบวชลูกแก้วหรือ ปอยสางลองนะปอยสางลองดูนะ เด็กผู้ชายได้บวช ให้ปู่ย่าตายาย ที่อยู่ปัจจุบันหรือที่ล่วงลับไปแล้วนะคะสร้างความกตัญญู กตเวทีนะคะและคนที่ได้จัดพิธีก็ได้มีความสุขไปด้วยนะคะ อ่าภาคเหนืออีกนะเอาทีนี้อันนี้คือประเพณีเลี้ยงผีปู่ย่า อ่าเขาก็ทำวิธีวิถีชีวิตของภาคเหนือ นะเลี้ยงผีปู่ย่าอ่านักเรียนดู เลี้ยงผีปู่ย่าเขาก็มีคนทำพิธีเห็นไหม คนทำพิธีก็พูดหัวนะก็ตามมีหม้อมีอะไรนักเรียนก็ดูภาพประกอบไปนะ เลี้ยงผีปู่ย่า ของภาคเหนือนะลูกอ่าทีนี้ ประเพณียี่เป็ง อ่าในวันลอยกระทงเนี่ยเขาก็จุดกันนะลูก ประเพณียี่เป็งนี่ก็ใช้หลักวิทยาศาสตร์นะทำประเพณียี่เป็ง ประกอบขึ้นมาแต่แต่ช่วงหลังนี่ก็ทำแล้วก็มีอุปสรรคนะเพราะว่า โคมเนี่ยมันก็ไปลอยไปไปตกตามบ้านเรือนของคนใช่ไหมคะแล้วก็ไฟมันยังไม่ดับมันก็ไฟไหม้ด้วยนะบ้านที่เขามี เป็นอะไรวัตถุบ้านไม่ได้เป็นเป็นตึกเป็นอะไรอะนะคะบางทีก็ ไปพันกับสายไฟหรือสนามบินนักเรียนสนามบินเนี่ย ตอนหลังมีปัญหากับสนามบินนะเครื่องบินก็บินอยู่เนี่ยมันก็ไปเจอปัญหากับ ประเพณีโคมเนี่ยโคมที่เป็นเนี่ยนะคะตอนหลังรู้สึกเขาจะควบคุมนักเรียน นะ ประเพณีบางอย่างมันก็ถ้ามี ปัญหาอุปสรรคอะไรเนี่ยเขาก็จะ คุยกันประเมินกันนะคะ โอเคภาคเหนือประเพณีเยอะเลยภาคกลาง อ่ะภาคกลางก็ด้านภาษาประเพณีอาหารศาสนาความเชื่อหัวข้อนี้เหมือนกันทุกภาคแต่เรามาดูกันว่าแต่ละที่ อ่ะภาษาก็คือ ทั้งพูดนะคะเป็นภาษากลางทั้งพูดและเขียน มีภาษาต่างประเทศอ่าอาหารเป็นไงโลกอาหาร อาหารที่เรากินเนี่ยกูให้ดูแล้วเนี่ยมันน้ำพริกปลาทูแกงเขียวหวานต้มยำกุ้งผัดไทยนะกูก็มารื้อฟื้นนิดนึงความเชื่อ ส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนามีความเชื่อในการประกอบอาชีพ เชื่อ ระลึก พระแม่โพสพไหมเรื่องเกี่ยวกับข้าวใช่ไหมคะ ทำบุญบ้านบุญบ้านก็ทำอยู่แล้วเป็นสิริมงคลนะขึ้นบ้านใหม่เอยหรือว่าบางบ้านนะไม่ขึ้นบ้านใหม่แต่ก็ทำบุญบ้าน นิมนต์พระมาใช่ไหม เป็นงานมงคล งานมงคลก็นิมนต์พระสามห้าเจ็ดเก้าก็ว่าไปทำบุญเป็นสิริมงคลหรือว่ากวนข้าวทิพย์เห็นไหมเขากวนข้าวทิพย์ ข้าวทิพย์ก็เอาเด็กๆคนที่บริสุทธิ์มากวนข้าวทิพย์ แล้วมาเป็นข้าวกายศาสตร์ตามประเพณีของภาคกลางนะคะ อ่ากายศาสตร์ไม่กินกับกล้วยไข่อร่อยนักเรียนมีถั่วมีงาแล้วก็ว่ากันไป ต่อไปประเพณีอีกภาคกลางนะลูกมีการตักบาตรเทโวขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเนี่ยช่วงนี้นักเรียน เนี่ยช่วงนี้มันช่วงช่วงนี้เข้าพรรษาอยู่พอออกพรรษาก็ก็ มีการตักบาตรเทโวอ่าช่วงนี้ช่วงเข้าพรรษาจะมีฝนตกใช่ไหม จะมีฝนตกใช่ไหมคะขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดมีการตักบาตร นะมีข้าวสารข้าวสุกแล้วก็ข้าวต้มลูกโยน ประเพณี แห่ พระเจ้าปาก ประเพณีแห่เจ้าพ่อปากโพ ประเพณี เชื้อสายจีนฉลองวันตรุษจีนมหกรรม แห่มังกรทองแสดงถึงความกตัญญูนะคะนี่ของภาคกลางนะลูก ต่อไปภาคกลางอีกนักเรียนดูรูปอันนี้ประเพณีโยนบัว อ่านักเรียนดูนะโยนบัวนี่ก็คือมีมันหลวงพ่อโต อันนี้รู้สึกว่าของไม่ใช่รู้สึกว่าล่ะเป็นของสมุทรปราการนะ อ่ะมีพระหลวงพ่อโตลงในเรือใช่ไหมคะเป็นความเชื่อของแถว บางพลีแถวสมุทรปราการเอาพระใส่เอ่อนิมนต์พระพุทธรูปลงไปในเรือ แล้วก็ก็จัดเรือให้สวยงามตามความเหมาะสมแล้วคนก็ยืนริมตลิ่ง แล้วก็ถือดอกบัวแล้วก็โยนลงมา คือนักเรียนอย่ามองว่าโยนโยนเนี่ยไม่สุภาพนะมันเป็นประเพณีที่เขา สืบ สืบทอดกันมาโยนแสดงว่าสร้างความศรัทธาว่าถ้าดอกบัวลงไปที่พระพุทธรูปแล้วเนี่ยความศรัทธาได้บุญอันนี้เป็นความเชื่อที่ก็ตั้งไว้นะคะประเพณีโยนบัวถ้านักเรียนจะอ่านให้ละเอียดนักเรียนเปิดไปดูที่ Google ได้เลยว่า พิมพ์ลงไปประเพณีโยนบัวยังไงยาวเหยียดเลยนะลูกเราจะได้รู้จริงนะคะ ต่อไปภาคกลางอีกอ่ะนักเรียนดู ประเพณีตักบาตรเทโวนักเรียนดูนะรู้สึกอันนี้จะเป็นแถวสระบุรีนะ จะมีดอกไม้ดอกออกพรรษานะแล้วก็ตักบาตรเนี่ยแล้วก็ขึ้นบันไดสวยงามมากเลยนักเรียนแต่ช่วงนี้โควิดโควิดทำไม่ได้นะเพราะว่าคนไม่เว้นระยะห่างนี่ทำไม่ได้เลยนะคะ อันนี้ครูให้ดูเกี่ยวกับประเพณีตักบาตรเทโวนี่คือช่วงออกพรรษานะแต่ช่วงนี้ที่ครูแจ่มพูดอยู่เนี่ยเป็นช่วงที่เข้าพรรษานะ เห็นไหมเข้าเข้าพรรษาเนี่ยฝนจะตกนะคะเป็นเรื่องปกติเลยนะคะ เสร็จแล้ว อ่านักเรียนดู อันนี้ประเพณีเผาเทียนเล่นไฟนะคะอันนี้คือจังหวัดสุโขทัยใช่ไหมคะอ่าเรียนรู้จังหวัดสุโขทัยนะลูกนะเป็นประเพณีเผาเทียนเล่นไฟอ่านักเรียนดูสวยงามมากเลยนะ เดี๋ยวหายโควิดเมื่อไหร่เราก็ประเพณีเนี่ยก็จะ มีขึ้นตามปกตินะลูกนะเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ทีนี้นักเรียนดูประเพณีตัก ตักบาตรดอกไม้อันนี้สระบุรีเลยนะคะ ทางจังหวัดสระบุรีเขามีตักบาตร ดอกไม้คือดอกออกพรรษานักเรียนมันขึ้นอยู่ด้วยนะมันแปลกนะวันเข้าพรรษาเสร็จพอวันออกพรรษาเนี่ยมันจะออกดอกมานะคะอันนี้เป็นของภาคกลางแต่ของเป็นจังหวัดสระบุรีนะลูก อ่ะเห็นไหมดอกไม้นักเรียนอย่ามองว่าโอ้ตายแล้วพระจะฉันข้าวอะไรอันนั้นไม่เป็นไรลูกเขาก็มีแต่ว่านี่ก็ทำให้เราดูว่า การตักบาตรดอกไม้ในช่วงออกพรรษา มันจะมีดอกออกดอกออกพรรษานักเรียนจะมีอยู่เลยนะคะ รู้สึกในโรงเรียนก็มี เมื่อก่อนในครูยังเอามาให้นักเรียนดูนะ แต่ทีนี้ช่วงนี้เราเราดูเอกสาร ดูคลิปดูอะไรไปก่อนนะลูกนะ พูดไปตามเนื้อหาที่เราจะต้องเรียนนะคะ ต่อไปอ่านยังไม่จบนะลูกนะ วันนี้คลิปมันยาวเสร็จแล้วคุณครูก็แบ่งแค่นี้ก่อนนะคะ ในวันจันทร์ที่สี่เนี่ย เดี๋ยวครูก็อธิบายเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม ภาคอีสานกับภาคใต้นะลูกนะ อ่าในนักเรียนชั้นป .สาม เนี่ย นักเรียนก็รู้เป็นพื้นฐานง่ายๆนะคะ แต่นักเรียนต้องจัดให้เป็นระบบนิดนึง อะไรคือขนบธรรมเนียม อะไรเป็นประเพณี อะไรที่เป็นวัฒนธรรม อ่ะทีนี้นักเรียนดูการบ้านไม่มี คำว่าการบ้านไม่มีเนี่ยนะ ครูก็ให้การบ้านไปอ่านเนื้อหาใช่ไหมคะ เนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องที่นักเรียนต้องเรียนเนี่ยที่ครูพูดไปแล้วดูคลิปวนไปวนมาก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ครูจำศรีก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะอ่าแล้วก็ให้นักเรียนอยู่ที่บ้านเนี่ยนักเรียนช่วงนี้จะมีเกี่ยวกับการสอบนะ การสอบสัปดาห์ต้นสัปดาห์หน้าของเดือนตุลาคมเนี่ยนะคะ เดี๋ยวครูก่อนสอบครูจะติวให้ แต่นักเรียนต้องอ่านก่อน ต้องอ่านเนื้อหาเยอะๆเลยสำหรับวันนี้ขอฝากท่านผู้ปกครองนะคะ น้องไม่มีการบ้านแต่ให้น้องอ่านเสียงดังๆ ฝึกทักษะเรื่องการอ่านนะคะ ฝึกทักษะเรื่องการอ่านสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ปกครองอยู่ที่บ้านและครอบครัวจงมีความสุขกันทั่วหน้าเลยนะคะ สวัสดีค่ะ